เขามีโลกสองใบคืออะไรโลกนี้กับโลกหน้า ถ้ารู้ว่าผู้ชายมีโลกสองใบแล้วคุณยังจะเอามันอีกเนี่ยคุณก็ไม่ฉลาดแล้ว เออเรื่องอะไรเราจะต้องกลายไปเป็นโลกใบใดใบหนึ่งให้คนเห็นแก่ตัว คนที่มันหลายใจเนี่ยสองใจสามใจสี่ใจเนี่ยมีความรักมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยคือมันเป็นคนหลายใจมันเป็นคนเห็นแก่ตัวมันไม่รักใครจริงหรอกนอกจากตัวมันเองดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นหนึ่งในโลกหลายๆใบของคนหนึ่งคนเนี่ยจงกลับมาคิดเลยว่าเฮ้ยเราโง่หรือเราฉลาดวะทำไมเราต้องไปเป็นตัวเลือกให้มันด้วยมันดีแค่ไหนกันเชียวมันวิเศษเลิศเลอเลี่ยมทองคำหรืออย่างไรเราถึงจะต้องไปเป็นตัวเลือกให้ไปเป็นเมียน้อยเมียหลวงเมียเล็กนำบำเลอเป็นกิ๊กให้กับมัน เออผู้ชายมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรือเปล่าถ้ามันดีเนี่ยมันต้องเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอันนี้คือคนดีแต่ถ้าคนหลายใจเขาไม่เรียกว่าคนดีเขาเรียกว่าคนมักมากคนสัมสอนแล้วทำไมจะต้องไปเป็นโลกใบที่สองใบที่สามให้มัน หรือเป็นโลกใบที่หนึ่งก็ตามทำไมตัวเราเองไม่มีค่าหรือไม่มีปัญญาหาผัวใหม่ที่เขารักเราคนเดียวเหรอเอออันนี้ต้องเก็บไปคิดนะ จะมีโลกสองใบสามใบสี่ใบห้าใบก็ตามนะฮะเราต้องเก็บไปคิดแล้วเราควรจะเป็นคนคนเดียวของคนที่เขารักเรา ไม่ใช่ไปเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันไม่จำเป็นหรือเปล่า เรามีค่ามากกว่านั้นอย่าดูถูกตัวเองอย่าบูลลี่ตัวเองถ้าคิดไม่ได้มาเรียนกับผมในคอร์สออนไลน์ Begin Again นะครับคอร์สเนี้ยผมจะสอนให้คุณฉลาดให้คุณรักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วทำตัวเองให้เป็นที่รักของคนอื่น เออเลือกคนถูกเลือกคนเข้ามาในชีวิตได้ถูกต้องที่สำคัญคือเราต้องทำให้ชีวิตเรามีความสุขก่อนถึงจะไปมีความรักที่มีความสุขได้นะครับ สนใจก็เดี๋ยวดูจบแล้วทัก inbox มาคอร์สชื่อ Begin Again นะครับเป็นคอร์สออนไลน์ดูได้ทุกวันไม่มีวันหมดอายุนะครับ